วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมหมู่บ้านอีตองปีล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีกัน ไปกันเลย ถึงแล้วจ้า อันนี้ก็คือจุด unseen จุดไฮไลท์ที่คนต้องแวะถ่ายรูป และเราก็เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะคะ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิมีอะไรดีเราถึงต้องแวะนะคะ ทุกคนอาจจะยังรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้นะคะ เห็นตัวอะไรไหม นี่แหละน้องตัวนี้แหละที่เราต้องแวะหา ก็คือน้องมีชื่อว่าน้องมะนาวนะคะ นกเงือกตัวนี้ชื่อน้องมะนาวนะคะ เป็นจุด unseen เป็นจุดไฮไลท์นะคะ ก่อนขึ้นบ้านอีตองที่ทุกคนต้องแวะหาน้องนะคะ เรามาตามหารักแท้ ทำไมถึงเรียกว่ารักแท้ รักแท้ก็คือนกเงือกเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้นะคะ นกเงือกก็คือจะรักเดียวใจเดียวนะคะ ถึงคู่มันจะตายจากกันก็ช่างนะคะ มันก็จะรอคู่มันนะคะ หลังจากที่เราออกอุทยานก็มาต่อที่น้ำตกจอกกระดิ่งนะคะ น้ำตกจอกกระดิ่งก็คือทางชันมาก คนขับรถก็คือบ่นยับเลยจ้า ไม่อยากลงมานะคะ เหมือนเดินรถได้เส้นเดียวนะคะ แต่วันที่เราไปเป็นวันธรรมดานะคะ รถไม่เยอะก็เลยขับได้นะคะ แต่จะบอกว่าทางแอบน่ากลัวนิดนึงนะคะ ถ้าใครขับรถไม่เก่งนะคะ ก็คือไม่แนะนำนะคะ น้ำตกจอกกระดิ่งก็คือน้ำใสมาก เป็นน้ำตกที่ใสมาก แต่เราไม่สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะคะ วันที่เราไปนะคะ จะเป็นช่วงที่ฝนตกแล้วก็น้ำเยอะนะคะ ไม่สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะคะ เราก็ได้แค่ยืนถ่ายรูปแล้วก็ชมความสวยงามของน้ำตกแค่นั้นเองนะคะ ถึงแล้ว ไปชมความสวยงามกันเลยน้ำตกจ๊อกกระดิ่งเป็นน้ำตกเล็กๆ ถ่ายรูปให้คนขับรถเราหน่อย ไม่เคยมีรูปกับเขาเลยนะคะ เป็นมือกล้องให้อย่างเดียว แล้วก็เป็นคนขับรถให้อย่างเดียวนะคะ ส่วนเรานอน ไปกันต่อจ้า ถึงแล้วจ้า หมู่บ้านอีตอง เมืองแร่ถึงแล้วจ้า บ้านอีตอง เปลี่ยนชุดไปเดินเล่นในหมู่บ้านแล้วก็เหมืองปีล็อกกัน อันนี้ก็คือเหมืองปีล็อกนะคะ เป็นเหมืองแร่นะคะ เวลาที่เราไปถึงตอนนี้ประมาณ สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะคะ ตอนนี้หมอกยังไม่ได้ลงนะคะ เราก็เลยไปเดินเล่นไปชมบ่อปลาคาร์ฟนะคะ น้ำใสมาก น้องปลาคาร์ฟก็คือไม่มาหาเราเลย ณ เวลาต่อจากนี้ไป อันนี้คือเวลา สิบหกนาฬิกาแล้วนะคะ ก็คือหมอกลงแล้ว หมอกฟุ้งมาก ธรรมชาติอบกอด คิดว่านางเอก คิดว่าตัวเองเป็นนางเอก เอ็ม วี แล้วไง ก็คือแบบชิลมาก ฟินมาก บรรยากาศดีมาก สดชื่นมาก หลังจากที่เราชมเมืองปิล็อกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปชมหมู่บ้านกันต่อ อันนี้คือเราถ่ายอยู่ที่สะพานแขวนป้ายนะคะ แล้วก็ถ่ายไปตรงเหมืองปิล็อก ก็คือบรรยากาศหมอกกำลังลงสวยงามมาก ธรรมชาติฮิวใจสุดๆเลย เดินเล่นในหมู่บ้านก่อนนะคะ เดินชมความแบบสวยงาม เดินชิลมาก ฟีลเหมือนตัวเองเป็นนางเอก เอ็ม วี เลย หลังจากที่เราเดินเสร็จแล้วก็ไปแอบกินหมูกระทะแต่ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนั้นหมอกหนามากก็เลยไปกินหมูกระทะ แล้วก็มืดแล้วก็ลงมา ซื้อ อ๋อ เช่าตะเกียงนะคะ เช่าตะเกียงยี่สิบบาท แล้วก็เดินเล่นถ่ายรูปรอบหมู่บ้าน เราเราไปชมความสวยของรอบหมู่บ้านกันได้เลย ไปกันเลย
ดังสายในผูกพันสองหัวใจเธอยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมันเฮาสิผ่านพ้นไป แม้เจอคำสาปร้ายหรือภัยพานเฮาสิจับมือกันอย่างบ่นายนี้
เจ้าจำเอาไว้เด้อคนดี ใจดวงนี้มันสิบ่เปลี่ยน